งูครับงู งูอะไรครับ น่าจะเป็นงูสิงครับผม ไป ไป อ่ะกราบสวัสดีนะครับวันนี้มี เน็ตไอดอลมาแล้วครับแฟนคลับเรียกร้อง นี่ครับวันนี้เราพา ป๋าออกหมายลุยนะครับผมวันนี้ป๋าเล่าเหตุการณ์ ป่าที่ปลามันกัดเขียดวันนั้นให้ฟังหน่อยครับอยู่หนองแดง
อ่าโอ้
ภาษาอีสานกันไหนครับ
จำบ่ได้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 
ตีไปคือว่าจุบหลดบ่
เออตีไปว่าจุบเลยว่ามันสิได้แล้ว
อืม
มันก็ ดิ้นมันก็เลยหลุดครับ
เอา <laughs> สักครู่
สักครู่สักครู่ ครับโทรศัพท์มา
<laughs> โทรศัพท์มาพอดีนะครับอ้าวหมายนี่ก็ กราบสวัสดีผู้ที่หลงไหลและชื่นชอบการตกปลาทุกท่านครับ วันนี้ก็หมายเดิมนะครับผมมากับป๋าสายลมนะครับ เอฟ ซี เรียกร้องมานานนะครับผมป่ะเดี๋ยวเราเข้าหมายกันนะครับผมเป็นหมายลุยเหมือนเดิมนะครับผมโอเคครับ ครับ แต้มแรกครับ มาแล้วครับผม แต้มแรกครับแต้มแรก มันหมานครับมันหมาน นี่ครับ คือ ช่อนสะพึง Cool Zaa ขาดไปแล้วครับโดนไม้นี่ครับ อันนี้จะเป็น อึ่งลายเสือนะครับของน้าเจินนะครับผม ก็ไซส์โอเคนะครับ เก็บครับ ใสสวยครับใสสวย แล้วครับ ช่อนป๊อกครับ อึ่งลายเสือนั่นเจินนะครับผม ครับ มิดคอเลยครับ มิดคอเลยครับผม อึ่งลายเสือ เดี๋ยวพามาชมผลงานวันนี้นะครับก็วันนี้นะครับ Cool Zaa ใช้ช่อนสะพึงขาดไปแล้วครับผมโดนปลายไม้นะครับดีนะครับปลายเบ็ดไม่หักนะครับก็เลยมาใช้ อึ่งลายเสือนะครับผมนี่ครับสายหน้าก็ไม่ได้ต่อนะครับวันนี้ไม่ได้ต่อสายหน้าเลยครับผม อึ่งสีขาวนะครับอึ่งลายเสือน่าเจินนะครับผม ก็สายหน้าไม่ได้ต่อฟุยเลยครับผมนะครับวันนี้นะครับผม Cool Zaa นะครับ ได้ผลงานนะครับมาชมกันเลยว่าได้กี่กิโลนะครับผมโอเค เปิดกันแบบสดๆนะครับ สองแต้มครับสองแต้มนะครับดูไซส์ครับ กี่กิโลครับ ครึ่งโล <laughs> วันนี้ Cool Zaa ได้ครึ่งโลนะครับผมโอเคครับ Cool Zaa ใช้นะครับผมรอก Fintech Cobra Iron Man นะครับของค่าย บี พี โอ นะครับส่วนเบ็ดของ Cool Zaa ใช้นะครับผมโทมาน่า Black Pearl weight สิบ ยี่สิบ ยาว เจ็ดจุดสาม นะครับ Cool Zaa พูดผิดตลอดเลยว่า เจ็ดจุดสอง จริงๆมันยาว เจ็ดจุดสาม นะครับของค่าย จี แม็ก นะครับผม สายอ่า พี อี หนึ่งจุดห้า นะครับผม ส่วน เหยื่อที่ใช้ก็คือนี่ครับ อึ่งลายเสือตัวสีขาวนะครับผม ครับผมโอเคนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับผมเดี๋ยว Cool Zaa มีผลงานอะไรยังไงก็เดี๋ยวติดตามรับชมแล้วกัน ทุกวันนี้ก็หมายค่อนข้างจะหายากนะครับวันนี้ก็ได้ สองแต้มนะครับผม นะครับถ่ายรูปครับ
Hello nice people, kembali lagi bersama saya, Febri Hands.